ก็กราบสวัสดีครับผม สวัสดีด้วยวันนี้ผมอยู่กับพี่หนึ่งเนาะวันดีวันสุดพิเศษก็มารับรถ Pajero นะพี่
ครับ
อันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
มาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับผม
โอ้เรียกว่า import มาจากภาคใต้ของเราเลย
ครับ
อันนี้ขับกลับภาคใต้เลยใช่ไหมพี่
ครับผมครับ
ครับผมก็พี่หนึ่งเรียกว่าคุยกันมาตั้งนานแล้ว จะติดสปอยเลอร์ทำอะไรเพิ่มบอกเลยเดี๋ยวเป็นธุระเดี๋ยวจัดการให้หมดเลยครับผม
ครับ
ก็อันนี้พี่หนึ่งนอกจากไม่เสียเงินรับรถแล้ว ก็ยังได้เงินกลับบ้านไปด้วยครับ ก็อย่างที่บอกโปรโมชั่น
ครับ
top up ถ้าเหลือไหนผมให้ลูกค้าหมดเลยจริงๆพี่
ครับ
ค่าจัดค่าโอนเสียไหมพี่
ไม่เสียครับ
เสีย 100 บาทจบหมดเลย
ใช่ 100 บาทจริงๆครับผม
ใช่ครับพี่ก็ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะของพี่หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ ก็บอกเลยว่าถ้ามีเพื่อนสนใจดูรถผมฝากบอกต่อให้ผมให้หน่อยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวบอกต่อแน่นอนครับไม่เป็นไร
ส่วนละ ขอบคุณมากพี่ส่วนก่อนการหลังการขายมีอะไรก็โทรหาไม่ได้หายไปไหนอยู่กันเหมือนเดิมจริงๆพี่
ครับ ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับขออนุญาตไปส่งความสุขกับพี่หนึ่งต่อนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ